สวัสดีครับพี่น้อง ผมพันโจเหมือนเดิมครับ ตีผึ้งครับผมรังใหญ่ๆครับรังนี้น้ำหวานใหญ่ๆเลยครับ
ดูถังสี
ดูครับถังสีครับ ถังสีดูเล็กไปเลยครับ ถังสีกับน้ำหวานครับ โอ้โหน้ำหวานโคตรใหญ่เลยครับ บวมขึ้นหมดเลยครับผมปิดตาสวยเลยครับ โอ้โห ยอดครับผม
นี่พิตาเลยเนี่ย
ดูครับดูครับ ยอดครับน้ำแบบนี้
เกสรใช่ปะ
เกสรไม่เท่าไร เยอะๆแต่ว่าไม่เท่าไร
ไปนั่งไกลเลยเด้อ
เออนี่แหละจับไปอยู่ไง
มีมะกอก
โอ้โหยอดครับ ใครจะลงคลิปครับไม่มีเวลาถ่ายครับ นี่จะเอาลงนิดหน่อยครับ
นี่พิตาดีเลย ตามก่อนพิตาดี
เพิ่งดูครับผมเพิ่งดูครับรังนี้ ไม่สูงครับไม่สูงครับแต่ว่าดุครับ ความสูงบอกถอยได้นิดเดียวลงไปครับเดี๋ยวไปตั้งหลักใหม่ครับ น้ำหวาน
เข้าในบูธอีกแล้ว
เออผมขอเต็มคอเลยเนี่ย ขอคอได้3 ทีเลย
รับตีนเลย
สวยงามครับ เดี๋ยวเราชมตอนตัดนะครับ ครับผม ดูครับดูครับเต็มตัวเลยครับผมผึ้งหน้าฝนอันตรายนะครับดูครับ อย่าไปล้อแรกกับมันนะครับ มันทื่นเอาทื่นเอาเลยนะครับผมจะบอกไว้ก่อน มันทื่นโหดมากครับ น้ำหวานโอ้โหครับบวมขึ้นเป็นโคนเลย ดูครับผมน้ำหวานบวมออกโคนเลย ใหญ่ยาวเลยครับผม ลามโคนเลย เดี๋ยวเราแต่ใกล้จะตัดแล้วนะครับ ตรงไปเรื่อยนะครับผม นานทีจะได้เอาลง YouTube ไม่รู้ว่าถังสีเล็กจะพอไหมนะครับไม่รู้นะครับ น้ำใหญ่จริงครับรังนี้ น่าจะ10 บวกครับ หวานโอ้ใหญ่รังก็ใหญ่นะครับ ดูครับน้ำหวานถึงโคนถึงสุดโคนเลย สวยงามครับ ตัดครับผมกำลังจะตัดครับ ตัดครับ
ตรวจไม่ได้เขาไปในรูนะ
ชิ้นแรกครับชิ้นแรกครับ ตัวอ่อนครับตัวอ่อนชิ้นแรกใส่ถุงไม้ได้ไหม เอาผ้าแกะกันได้ไหม
ได้
ตัวอ่อนชิ้นแรกครับ
ตอดไม่ได้ดินไตเขาเลย
มุดเลย โอ้โหน้ำหวานใหญ่นะครับผม น้ำหวานโอ้ สุดยอดจริงกำลังนี้ แต่ว่าดุมากเลยครับผมตอกซอยมาได้ไม่กี่เล่มลงไปยกลังพาอะไรกันไปตั้งหลักใหม่ สุดยอดครับสุดยอดผึ้งหลวง กลางป่ายางนะครับ ข้างหลังเป็นเขาเป็นดง เป็นทุ่งป่าครับอันนี้ ขนาด
เหยียบไปแล้ว
ทำไม ตัดไม่ถึง <laughs> ตัดไม่ถึงนะครับรังใหญ่มากครับผมคนตัดไม่ถึงนะครับ
ทำเสีย
สุดยอดครับ
แล้วมันไปกัน ลองหยอดดู
ชิ้นใหญ่ครับไป พูดไม่ค่อยเก่งนะครับ
นางพญา
พญานางพญา หลอดนางพญาครับ เราตัดรังนะครับ
ที่ตายเลย
หวานสวยมากนะครับ สวยงามครับน้ำ
มีหัวหน้ามีหนามอะไรเลย
น้ำอย่างนี้ต้องป่าใจเย็นๆนะครับผม มันจะต่อจะมุดก็ต้องทนเอานะครับ น้ำหวานใหญ่มาก หวาน น้ำหวานสุดยอด ตัวบอกผมไม่ถึง ครับผมหัวน้ำ เล็กที่ลือเลยครับ ดูอ่ะ โอ้โหทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยหัวน้ำ ตัวใหญ่มากครับหัวน้ำรังนี้ น่าจะรอดสายตานายพรานนะครับผมผึ้งรังนี้ อยู่กลางป่ายาง ครับมันจะป่ายาง ข้างหลังก็เป็นป่าเป็นดงครับ
ปาดลงเลยบ่
เกสรนะแล้วก็จะเอาก้อนใหญ่ก่อนก็ได้แล้วค่อยปาดทิ้งทีหลัง ปาดก้อนใหญ่ก่อนก้อนหนึ่ง ถึงไหม ดูนะครับโอ้โหความบวมเป็นมหาควรเลย ใหญ่จัด ถ่ายทำยากหน่อยนะครับ <laughs> ดูเรื่อยๆครับผม น้ำหวานถือว่าสุดยอดของความใหญ่
อ้าวไปไหนหมดแล้วแม่ตอดเหรอ
ดูต่อแล้วเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้วบ่
หวานใหญ่ ใหญ่จริงครับน้ำหวานรังนี้ ดูครับดู ไม่ใช่เล็กๆเลยนะครับผม ซ้อนออกก่อนนะ เราเอาเกสรก่อนนะครับผม
กวาดได้ไหมเนี่ย นั่งได้ไหม
ได้
ไม่มันจะขอไปได้ไหม เดี๋ยวข้างบนนิดนึง
ปาดเกสรนั่นนะครับ เกสรก้อนใหญ่มากนะครับผม
ดองเหล่าครับดองเหล่าสุดยอด
<laughs>
หลังนี้น้ำหวานสวยแน่นอน
สนใจติดต่อมาได้นะครับผม ดูครับดูน้ำหวานใหญ่ไม่ใหญ่ดูเอานะครับผม
เนอะ
ลมแรงครับลมแรง เอาไปไงเนี่ยจะดู เอาไปยังไงยังไม่เกลือ
โอ้
นะครับน้ำหวานไอเกสรครับ
เกสรละ
เกสรเยอะนะครับ ผมตัดปนน้ำนะครับผมไม่เอาเกสรปน น้ำไปนะครับ เกสรครับ สวยๆเลยนะครับ เกสรเนี่ย เดี๋ยวสต็อปก่อนแป๊บนึงนะครับ ครับปาดไปเต็มนิดหน่อย
ปาดไปแต่อันน้อยๆถุงเดียวไงก็ไม่หมดเนี่ย
ต้องปาดไว้นะครับปาดตามความไปก่อน ดูเล็กในพอนะครับ ยาวๆนะครับคลิปนี้ หวานสวยครับสีสวยครับน้ำหวานนี้ น้ำหวานเป็นน้ำหวานผึ้งเก่านะครับผม น่าจะตั้งแต่เดือน 5เลยนะครับจากลักษณะแล้ว สวยครับสวย
อ้าวมันคือมัดอย่างเงี้ย ได้ละ
ก้อนใหญ่ครับผม มีตกขึ้น ใหญ่จัดประหลัดบอกครับผม ประหลัดละอองทั่วบอกโอ้โหสุดยอดมาก เย็ดเคมันโคตรใหญ่ <laughs> แหมเจอแบบนี้จะทุกลังเอาไปเอาทุกลังแล้วเอาจาก10 กว่าลังนี่เอาปีนึงนี่ โอ้โห นี่ก็ปัดสนุกมือสิครับแบบนี้ จริงๆของน้ำหวานนะ แบบนุ่มเหนียวอยู่นะ สวย น้ำสีสวยเลยนะครับ ชมกันไปยาวๆเลยนะครับผม ผึ้งหลวง
ใจเย็น
ใจเย็นครับ รีบไม่ได้ครับผม สวยกลางพี่ ก่อน
น้ำสวยมากเลยอะ
สวยครับ
เข้าไปไม่ได้
หักออกไม่ได้นี่ ค่อยๆปัดนะครับแม่ตกครับ ไหลจวบเลยครับ อะไรนะ
แม่
<laughs> เนี่ยเยอะครับต้องไม่ออกดีกันครับ
มือมันลื่น
อืม โจะโจะเลยครับ
น่าต้องปาดไปทีละ
ว้าย ดูครับ ดูครับผม สวยครับสวยครับรังนี้
เสียดายครับเสียดาย
<laughs> นิดนึงก็เอาครับ พี่ถึงหาดูพี่น้ำมันไหลออกอ่ะ ไหลออกมาตัว
ไม่น่าได้ ข้างบนยังไม่ออกนะ
ไม่เกี่ยวที่อยากได้หรอก มันยากเลย สวย ก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ชมไปเรื่อยนะครับผม ถอดถุงมือแล้วครับผม ลำบากนะครับกิ่งมันแคบครับ เห็นเท่าที่เห็นนะครับ จะทำพยายามเห็นเท่าที่เห็น <laughs> เท่าที่ทำให้เห็นได้นะครับ มันอยู่แบบนี้ครับกิ่งข้อม กิ่ง <coughs> โอ้จอดจริงเลยหัวหน้ารังนี่ ไม่ค่อยได้เจอบ่อยๆครับแบบนี้ครับ เลยต้องดีใจหน่อยครับ <laughs> นี่เขากรีดคนเขากรีดยางครับเขามาบอก โอ้โหจะเต็มถังแล้วนะครับ โอ้เมื่อยครับผม แต่นานๆก็เมื่อยเหมือนกันนะครับ
เห็นถุง
เปลี่ยนถุงก่อนนะครับ ถุงที่สองครับ เต็มถังครับเมื่อกี้ลงไปแล้วครับหนึ่งถัง
อะไรกันนะฝรั่งใช่ไหม
เดี๋ยวคนก่อนขึ้นนี่ก่อนก็ได้ขึ้นนี่ก่อน
น้ำกันน้ำ
ไหลลงดิ
มาจอด
ไม่ต้องมาบ้าน มาบ้านเลย
มาจอกหอนนะครับมาจอกหอนแล้ว
สวยครับ
นี่นะนี่ต้น อะไรวะ
เฮ้ย ไง
มาจอกวะ
หมาใครวะ หมาจอกใช่ไหม เฮ้ย หมาจอกมั้งพี่ขาแม่งเลยวะ หมาครับหมามาเฝ้าครับหมามาดู
ไปอยู่ท่าดู
<laughs> โอ้ นานๆหน่อยครับผม รังนี้
เดี๋ยวรังนี้เลย
ให้วางบนไหน บนไม้ครับ วางบนถังก็ได้ ให้ลง
จะแม่ลงกัน
สนุกมือนะแบบนี้ เดี๋ยวครับเล็กใน สวยนะครับ หวาน เหลือนิดเดียวครับ โอเคครับผม เสร็จแล้วครับ ผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สองถังสีเล็กครับผม หวาน โอเค ครับผม สวัสดีครับ